สวัสดีพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ เรามา ดูปลากันพี่ตุ้ยมาเยี่ยมนะครับ มาจากแหลมฉบังนะครับ จะคัดปลา ShiroUtsuri ผิวดีๆกลับไปเลี้ยงนะครับ คือตักขึ้นมาผิวมันดีทุกตัวนะพี่ตุ้ย
ครับ
ครับ เพื่อนๆดูนะครับ
ขาวนวล
ดูผิวแล้วขาวขาวใสมากดูให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพศเมีย ดูผิวนะครับ กระโหลกใสกิ๊บเลยนะครับ คือผิวเนี่ยแบบต้องบอกว่าสบายหายห่วงครับที่นี่มา ดูกินลินนะครับ ตัวหนึ่งพี่ตุ้ย ดูกินลิน pattern นะครับ แล้วดูผิวครับ ตัวนี้ปลาตัวผู้นะครับ ตัวนี้
อืม
แต่ว่าผิวดีมากครับ ผิวดีมากลวดลายดีน่ารักนะครับ ตัวนี้คาดว่าน่าจะมีอีกตัวดู body ครับ body หนามากทรงพลังมากครับ ขาวมากนะครับ ผิวดีครับ ตัวนี้ต้องทำให้ล่ำขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็น่ารักอยู่แล้วนะครับ ดูดำครับ คุณภาพดำ หรือใครจะชอบสไตล์ดุๆนะครับ ใครหาดำๆอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ คือปลามีหลายบ่อนะครับ ปลาที่นี่มีหลายบ่อชิโร่เนี่ยเรามีค่อนข้างเยอะนะครับ ใครเข้า ไปเข้ามาตัวนี้ก็ล่ำมากนะครับ ใครชอบดำดุๆนะครับ หรือว่าจะลายโปร่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกกลับกันหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ผมมาขอดูอีกทีนึงซิขี้อายไหมนะฮะ ผมมั่นใจว่าตัวนี้เป็นตัวเมีย เนี่ยนะครับ เพศเมียนะครับ ปลาเพศเมียตัวนี้ 100% เลยนะปลาใหญ่มาก คลิปดีๆนะครับ ขอบคุณพี่ตุ้ยมากครับ เรามาดูว่าพี่ตุ้ยจะนำปลากลับแหลมฉบังนะครับ กี่สิบตัวนะครับ ครับ ขอบคุณครับ